สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องของ smackdown นะครับในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะฮะใน smackdown เนี่ยมีเหตุการณ์หลักๆอยู่ไม่กี่เหตุการณ์นะครับนั่นก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือการชิงแชมป์ Women Tag Team Championship นะครับซึ่งก็คือ ไนอาแจ็คกับเชน่าเบสเลอร์เจ้าของเข็มขัดนะครับวันนี้จะเจอกับนาทาเลียแล้วก็ทามิน่าในการชิงแชมป์ของพวกเธอนั่นเอง นะครับต่อมาก็จะเป็นการมอบเหรียญเกียรติยศนะครับของ Apollo Crews แล้วก็ อาร์ ซี ลูกน้องของเขา แล้วก็ยังมีเรื่องราวของญาติพี่น้องของตระกูลอูโซนะครับเจแล้วก็จิมมี่ที่มีปัญหาอยู่กับโรมันเรนนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าบทสรุปเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้เราก็มาเริ่มรายการกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เปิดรายการมาด้วยเจอูโซครับ เจอูโซบอกว่า พวกเขาทุกคนเรียกฉันว่า Main Event หรือว่ามือขวาของท่านหัวหน้าเผ่าเจอูโซ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจิมมี่ไม่แสดงความเคารพต่อท่านหัวหน้าเผ่า มันเป็นการกระทำที่หยาบคายมาก ดังนั้นวันนี้ ผมขอต้อนรับ Head of the Table ท่านหัวหน้าเผ่าแชมป์ Universal Champion Roman Reigns โรมันเรนก็เปิดตัวออกมาพร้อมกับพอลเฮแมนนะครับโรมันเรนบอกว่าฉันว่าพวกนายมีปัญหากันอยู่สินะ นายกับพี่น้องของนายเราจะจัดการเรื่องนี้กันที่หลัง ฉันจะพูดเรื่องของเซซาโร่ก่อน เอาจริงๆฉันชอบเขานะ ในบรรดานักมวยปล้ำทั้งหลายเนี่ยฉันชอบเขามากจริงๆเขาเป็นคนที่มีความสามารถ เราสามารถพูดได้เลยว่าเขาเป็นนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกใบนี้ แต่เฮ้ย ฉันอยากจะบอกว่าฉันเหนือกว่านักมวยปล้ำเหล่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ฉันทำเขาไม่สามารถทำได้ พวกนายคิดว่า wwe ต้องการเขาเหรอ นายคิดว่า smackdown ต้องการเขาเหรอ นายคิดว่า Fox ต้องการเขาไหม ไม่เลย ไม่มีใครต้องการเซซาโร่เลยสักคน ลองคิดดูสิว่าเขาเป็นคู่เอกได้สักกี่ครั้งกันเชียว ไม่เลย ไม่เลยสักครั้ง ส่วนฉันเป็นคู่เอกมาแล้วกว่า สามสิบเก้า ครั้ง แต่เอาเถอะช่างมัน ต่อไปเป็นเรื่องญาติของนายเจ จิมมี่เขาไม่เข้าใจว่าพวกเราเนี่ยทำงานกันยังไง จิมมี่อูโซก็เปิดตัวออกมานะครับ จิมมี่อูโซบอกว่าฉันออกมาแล้วพวกฉันอยู่ตรงนี้ มีอะไรพูดมาได้เลย นาย นายที่ทำให้พี่น้องของฉันเป็นเหมือนอีตัวของนาย ความจริงเนี่ยเจจริงๆแล้วเนี่ยนายกับฉันต้องตั้งทีมกันฉันไม่รู้ว่าไอ้หนูเนี่ยจะสามารถเอาชนะเซซาโร่ได้จริงๆหรือเปล่า เจอูโซก็เลยโมโหครับเจอูโซบอกว่าไอ้หนูงั้นเหรอ นายเรียกเขาว่าไอ้หนูงั้นเหรอ นั่นคือหัวหน้าเผ่านะเว้ยให้ความเคารพครอบครัวเราหน่อย จิมมี่อูโซก็บอกว่ามันไม่ใช่ญาติของเราเว้ยมันไม่ใช่ครอบครัวของเรา โรมันเรนนายเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลแต่ไม่ใช่ทั้งหมด โรมันเรนก็เลยบอกว่า ก่อนจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยขอย้อนกลับไปเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง นายคิดว่าฉันเอาชนะเซซาโรไม่ได้เหรอ ฉันเดาว่านายคิดว่าตัวเองทำได้สินะนายคิดว่านายจะจัดการเซซาโรได้นายจะวัดรอยเท้าของฉันได้นายไม่เข้าใจ มันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่านายเป็นใครอยู่ในฐานะอะไรทำความเข้าใจใหม่ไว้ซะว่ากูคือใครและมึงคือใคร กูคือหัวหน้าเผ่ากูคือแชมป์ Universal Champion กูคือคู่เอกใน WrestleMania ห้าครั้งกูคือคนที่ทำทุกอย่างเพื่อแบกบริษัทนี้เอาไว้ และกูคือตัวหลักของบริษัทที่มีความรับผิดชอบมากมายอย่างที่มึงไม่สามารถรับมือได้ นายคิดว่านายทำได้ใช่ไหมล่ะนายคิดว่านายเจ๋งที่สุดในนี้ใช่ไหม นายคิดว่านายเอาชนะเซซาโร่ได้ใช่ไหมล่ะ เอาสิเอาเลย ทำอะไรก็ได้ที่นายอยากทำเอาเข็มขัดไปเลยแล้วป้องกันแชมป์กับเซซาโร่ในคืนนี้ นายเจ๋งนี่ใช่ไหม smackdown ไปของนายแล้วคืนนี้โชว์ให้โลกเห็นหน่อยว่านายสามารถป้องกันแชมป์ได้ อย่างน้อยช่วยโชว์ให้ดูหน่อยว่าสามารถเอาชนะเซซาโร่ได้จริงๆคนอย่างนายจะมีปัญญาพอไหม จิมมี่อูโซก็เลยหันไปท้าเซซาโร่ที่อยู่หลังเวทีนะครับจิมมี่บอกว่าเฮ้เซซาโร่ นายได้ยินไหม นายได้ยินสิ่งที่โรมันเรนพูดไหม ฉันขอท้าเจอนายในคืนนี้ออกมารับคำท้าหน่อย เซซาโร่ก็เปิดตัวออกมานะครับเซซาโร่บอกว่าแน่นอนครับการท้าทายครั้งนี้จะได้รับการยอมรับ แต่เฮ้โรมัน วันนี้เนี่ยผมจะเอาชนะญาติของคุณนะครับ และผมจะเอาชนะคุณในวันอาทิตย์นี้พร้อมกับกลายเป็นแชมป์คนใหม่ และทั้งหมดก็กลับหลังเวทีไปนะครับตัดภาพมาคู่ที่หนึ่งชิงแชมป์ Women Tag Team Champion ครับนาทาเลียทามิน่าจะเจอกับแชมป์ เชนาเบสเลอร์แล้วก็ไนอาแจ็ค นะครับตัวแมตช์นี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับคือไม่แย่มาก ถ้า ไนอาแจ็คแล้วก็เชนาเบสเลอร์เนี่ยปล้ำแบบนี้ทุกสัปดาห์จะสร้างคุณค่าให้กับเข็มขัดได้มากกว่านี้เยอะเลย ในด้านของทามิน่ากับนาทาเลียเนี่ยถือว่าทำได้ดีไม่แย่มากการปล้ำไหลลื่นดีครับไม่ติดขัดตรงไหนเลยส่วนในด้านของเชนาเบสเลอร์แล้วก็ไนอาแจ็คเนี่ยคือ ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่แต่ปล้ำมากขึ้นเคลื่อนไหวร่างกายมากขึ้น มีการ tag เข้า tag ออกหลายครั้งมีการใส่ double team หลายครั้งเพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ตัวแมตช์มันก็เลยดูเป็นแมตช์มวยปล้ำจริงๆคือมีความเป็นมวยปล้ำมากขึ้นซึ่งถือว่าดีนะครับในตอนจบเนี่ยไนอาแจ็ค Samoan Drop นาทาเลียแต่ว่าโดนทามิน่าเนี่ยกระโดด splash ทับจากเชือกเส้นสามไปนะครับแล้วก็แพ้เสียแชมป์ไป โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเชนาเบสเลอร์ได้ปล้ำเดี่ยวคงจะดีกว่านี้ นะครับเพราะเวลาจับคู่ tag team แล้วเนี่ยเหมือนเจ้าตัวจะต้องรับบทเป็นคนโดนอัดเสมอ และไนอาแจ็คเนี่ยจะเป็นคนเข้ามาพลิกเกมทำให้ไม่ได้โชว์ท่าต่อสู้สักเท่าไหร่ และในตอนจบของแมตช์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันจบง่ายไปนิดนึง เพราะว่าไนอาแจ็คเนี่ยไม่โดน damage อะไรเลยทั้งแมตช์มีแต่เชนาเบสเลอร์โดนคนเดียว แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยโดน splash ทีเดียวแล้วก็แพ้ลงไปเลยนะครับ คือมันขัดใจนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับการปล้ำในวันนี้ หลังจากนี้เนี่ยลีกแท็กทีมหญิงคงมีอะไรให้น่าติดตามเยอะ เพราะว่าทางแชมป์ใหม่อย่างนาทาเลียแล้วก็ทามิน่าเนี่ยน่าจะสามารถปล้ำกับนักมวยปล้ำคนอื่นๆได้มากพอสมควร ก็คิดว่าแชมป์แท็กทีมหญิงเนี่ยน่าจะมีอะไรให้ติดตามมากขึ้นนะครับ ก็ติดตามกันต่อไป แต่ภาพมาที่พอลเฮแมนนะครับ พอลเฮแมนให้สัมภาษณ์ว่า จะเป็นอย่างไรถ้าเดอะอูโซได้แชมป์แล้วโรมันเรนเสียแชมป์ พอลเฮแมนก็บอกว่าหยุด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 ก่อนเลย ถ้าคำถามของเธอคือจิมมี่จะเอาชนะเซซาโร่ได้หรือไม่ ฉันตอบว่าไม่รู้เลย แต่ว่าโรมันเรนเขาจะทำได้แน่ๆในอาทิตย์นี้ ท่านหัวหน้าเผ่าจะเอาชนะเซซาโร่ได้อย่างแน่นอน แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับอพอลโลครูซออกมานะครับอพอลโลครูซบอกว่าคืนนี้สำหรับพวกกระจอกทั้งหลายอย่างนาย ฉันมีของขวัญมาให้ ฉันเป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลที่ยิ่งใหญ่และมีคนต้องการเข้ามาแย่งชิงมากมาย แต่ชายคนนี้อาซีเขาเข้ามาช่วยฉันครั้งแล้วครั้งเล่า และสิ่งที่ฉันจะให้เขาเป็นเกียรติที่สุดในไนจีเรียสำหรับทหารที่ซื่อสัตย์อย่างเขา นี่คือเหรียญเกียรติยศที่ฉันจะมอบให้นายบิ๊กอีโผล่มาทางหน้าจอนะครับบิ๊กอีบอกว่านี่มันการมอบรางวัลที่ดูกระจอกจังเลยวะ ช่างนายเถอะ แต่ฉันจะเอาแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลของฉันกลับคืนมา เพราะว่านายสัมผัสได้ถึงพลังของฉันยังไงล่ะ หลังจากนั้นเซมิเซนก็เปิดตัวออกมานะครับ เซมิเซนบอกว่าทุกอย่างที่นายทำมันดีนะ แต่พวกนายลืมไปหรือเปล่า ว่าฉันเป็นแชมป์ของประชาชน และนายกำลังถือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลของฉันอยู่ เควินโอเว่นก็เปิดตัวออกมานะครับ วิ่งไล่เซมิเซนขึ้นไปบนเวที แต่ว่าโดนอพอลโลครูซแล้วก็ อาร์ ซี เนี่ยเข้ามาลุมอัดซะก่อน สุดท้ายบิ๊กอีออกมาอีกคนครับ และทั้งหมดทั้งมวลบนเวทีก็อัดกัน แต่ภาพมาคู่ที่สองนะครับเรมิสเรโอเจอกับดอฟซิกเลอร์ คู่นี้เนี่ยปล้ำกันอย่างกับคู่เอก คือปล้ำกันนานมากรวมประมาณ สาม โฆษณานะครับ น่าจะราวๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้นะครับสำหรับแมตช์นี้เนี่ยดอฟได้สู้กับนักมวยปล้ำที่มีประสบการณ์อย่างเรมิสเรโอนะครับ ดังนั้นเนี่ยแมตช์ก็ออกมาเป็นแมตช์มวยปล้ำอย่างเต็มที่ ต่างจากสัปดาห์ที่แล้วที่ดอฟจะต้องสู้กับโดมินิกนะครับ ซึ่งเป็นเด็กปั้นของเรนี่แหละ ก็เลยทำให้แมตช์ดูออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในแมตช์ของสัปดาห์นี้เนี่ยมีจังหวะพลิกไปพลิกมาตลอด ถือว่าค่อนข้างสนุกเลยนะครับ เรเนี่ยเป้าหมายพยายามที่จะใส่ซิกวันไนให้ได้ ในส่วนของดอฟเนี่ยก็จะไม่ยอมโดนแน่ๆนะครับ เลยมีการชิงจังหวะจบกันเยอะ แมตช์ก็เลยไม่น่าเบื่อนะครับ ในตอนท้ายเนี่ยดอฟซิกเลอร์จับเลใส่ body slam นะครับ แต่ว่าเลจับ small package แล้วรวบกดเอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่เซซาโร่นะครับ ให้สัมภาษณ์ว่ามีแผนยังไงบ้างที่จะเจอจิมมี่อูโซในวันนี้ เซซาโรบอกว่าผมรอเวลานี้มานานมาก เวลาที่จะได้ชิงแชมป์ ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมมีความฝันมาตลอดว่าผมจะต้องทำให้ได้ และผมก็ขยับขึ้นมาเป็น WWE Superstar ผมไม่เหมือนกับโรมันเรนที่เรียกร้องให้คนมาเคารพ แต่ผมจะทำให้ทุกคนเคารพนับถือ และผมจะเอาชนะโรมันเรนและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ แต่ภาพมาที่เรมิสเตริโอแล้วก็โดมินิกมิสเตริโอนะครับ เรบอกว่าพวกเราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เราจะกลายเป็น WWE SmackDown Tag Team Champion และดอฟซิกเลอร์กับโรเบิร์ตรูทที่เป็นแชมป์อยู่ก็โผล่ตัวเข้ามานะครับ ดอฟบอกว่าอย่างที่ฉันบอกแหละโดมินิก นายไม่สมควรอยู่ที่นี่เพื่อน สมาคมที่นี่ไม่มีที่สำหรับเด็ก วันนี้พวกนายแค่โชคดี แต่ในวันอาทิตย์นี้ พวกนายไม่มีทางเอาชนะพวกเราได้แน่ๆ โดมินิกก็เลยบอกว่า นายจะเรียกฉันยังไงก็ได้ แต่หลังจากวันอาทิตย์นี้ พวกนายจะเรียกฉันว่าแชมป์ แล้วก็ตัดภาพมาหน้าเวทีนะครับ เบียนก้าบีแลเปิดตัวออกมา ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่จะต้องสู้กับเบลลี่ คนที่เคยครองแชมป์นานที่สุดนะครับผม เบียนก้าบีแลบอกว่า อย่าลืมสิว่านี่คือ อี เอส ที แห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ฉันเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ว่าแต่การออกมาพูดรอบนี้เนี่ยเบลลี่อยู่ไหนนะ หลังจากนั้นเบลลี่ก็โผล่มาที่หน้าจอนะครับ เบลลี่บอกว่า ว่าไงเบียนก้า วันนี้ฉันไม่ได้เข้าไปในโชว์ เธอคงไม่คิดว่าฉันจะขึ้นไปบนเวทีเดียวกับเธอหรอกนะ หลังจากที่เธอพยายามทำร้ายฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะงั้น ครั้งหน้าที่เราจะได้ขึ้นเวทีร่วมกันก็คือวันอาทิตย์นี้ และฉันจะเอาแชมป์ของเธอคืนมา และฉันจะเอาแชมป์ของฉันคืนมา เบียนก้าบีแลก็บอกว่า ฉันว่าเธอดูหงุดหงิดหน่อยๆนะ ฉันว่าเธอหงุดหงิดเพราะว่าเธอไม่มีแมตช์ใน WrestleMania ใช่ไหมล่ะ ส่วนฉันกลายเป็นคู่เอก แล้วก็เป็นแชมป์ SmackDown Women Champion คนใหม่ เบลลี่ก็บอกว่า รู้ไหมเวลาฉันเห็นเธอหลั่นล้าไปทั่วหลังเวทีเนี่ย ฉันเห็นตัวเองในอดีต ที่ทำตัวโง่ๆล่าเริงล่าเริงไปวันๆ และในวันอาทิตย์นี้แหละ ฉันจะสอนบทเรียนที่แท้จริงให้เธอเอง ตัดภาพมาคู่ที่สามนะครับ ชินสเกะนากามูระเจอคิงคอร์บิน ตัวแมตช์ตัวนี้ผมค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ผมรู้สึกเสียดายพอสมควร ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสามารถนะครับ อย่างนากามูระแล้วก็คิงคอร์บินเนี่ย สร้างเรื่องราวโดยการใช้ตำแหน่งของคิงหรือราชาเนี่ยนะฮะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องระยะสั้นนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยกลับไม่มีความดุเดือดสักเท่าไหร่ เหมือนกับถ้าปล้ำเยอะเนี่ย แล้วปล้ำสนุก มันจะไปบดบังรัศมีคู่เอกหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ทำแมตช์ออกมาให้มันดูแบบ สนุกขนาดนั้นนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยคือไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะปล้ำได้สนุกสนานมากกว่านี้เท่านั้นเองนะครับ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการแลกท่ากันในแมตช์แท็กทีม สิบ คนเนี่ยคือสนุกมากนะครับชินสเกะนากามูระแล้วก็คิงคอร์บินเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ แต่ว่าในสัปดาห์นี้กลับเฉยๆครับ ในตอนจบเนี่ยนากามูระจะพยายามใส่ armbar นะครับ แต่ว่าคิงคอร์บินเนี่ยยกขึ้นไปนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เอานากามูระกดลงกับพื้นครับ จนกรรมการนับ สาม ทำให้คิงคอร์บินชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ นากามูระขึ้นมาตามอัด แล้วก็เอามงกุฎของคิงคอร์บินเนี่ยไปใส่หัวแทนนะครับผม ตัดภาพมาที่อดัมเพียสซอนยาอพอลโลครูดแล้วก็อาร์ซีนะครับอพอลโลครูดเดินเข้ามาบอกว่า แกเป็นหัวหน้าประเภทไหนวะ แกเห็นไหมว่า พวกมันเข้ามาขัดขวางการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา นายจะจัดการเรื่องนี้ยังไงอดัมเพียสอดัมเพียสก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันนะ พวกนั้นคือคนที่พวกนายจะต้องต่อสู้ด้วยในสัปดาห์หน้า บิ๊กอี เซมิเซน เควินโอเว่น เพื่อแชมป์ Intercontinental Champion ตัดภาพมาที่อเล็กซ์เตอร์แบ็กนะครับอเล็กซ์เตอร์แบ็กออกมาเล่านิทานอีสปต่อเป็นบทที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้ชื่อว่าบทเรียนอเล็กซ์เตอร์แบ็กบอกว่าพ่อของฉันเคยบอกว่าฉันทำผิด เขาบอกว่าฉันมีแต่ความรุนแรงและความเลือดร้อนในร่างกาย แต่ฉันว่าไม่ เขาพูดผิด ฉันคือชายที่เยือกเย็นและสุขุม ฉันคือผู้ที่ถูกเลือก เพราะฉะนั้นฉันจะสู้ต่อไป จนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ฉันสามารถสอนบทเรียนให้พวกนายทุกคนได้ แต่ฉันไม่ เพราะพวกนายมันไม่คู่ควรอเล็กเซอร์แบ็กก็ยังไม่มีแมตช์ปล้ำอยู่ดีนะครับในสัปดาห์นี้ออกมาอ่านนิทานเฉยๆนะครับผมตัดภาพมาคู่ที่สี่นะครับจิมมี่อูโซเจอกับเซซาโรแมตช์นี้สนุกเลยนะครับคือเอ่อจิมมี่เนี่ยกลับมาแล้วการปล้ำยังคงเส้นคงวาอยู่ การเคลื่อนไหวเนี่ยเหมือนกับเจอูโซมากเลยนะครับเป็นการยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ยเหมาะกับการเป็นคู่แท็กทีมกันจริงๆ ไม่ใช่แค่การแต่งตัวแต่ว่าสไตล์การปล้ำการเคลื่อนไหวทุกอย่างคล้ายคลึงกันมากครับถือว่าเป็นการกลับมาแล้วได้ปล้ำคู่เอกเลยเนี่ยเป็นการขยับไปข้างหน้าของจิมมี่อูโซจริงๆนะครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ณตอนนี้เดอะอูโซอย่างเจแล้วก็จิมมี่ได้รับการจับตามองจากคนทั่วโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจริงๆนะครับในด้านของเซซาโร่เนี่ยพอเจอกับนักมวยปล้ำที่ปล้ำได้คล่องแคล่วนะครับก็ดูเหมือนจะต่อท่าต่างๆกันได้อย่างกลมกลืนมากขึ้นทำให้พละกำลังของเขาเนี่ยดูมีพลังมากจริงๆซึ่งก็น่าจะสนุกขึ้นเมื่อเทียบชั้นกับโรมันเรนในวันอาทิตย์นี้นะครับก็บิวเซซาโร่ขึ้นมานะฮะอัด The Family อย่างโรมันเรนแล้วก็ The Uso เนี่ยกองไปสองอาทิตย์ติดแล้วนะครับก็ มาดูกันว่าในวันอาทิตย์เนี่ยเซซาโรจะไปได้ถึงไหนนะครับ ในตอนจบเนี่ยเซซาโรอัดจิมมี่จนหมอบ แล้วเหวี่ยงขึ้นเวทีไปนะครับ แต่ว่าโรมันเรนกับเจอูโซเนี่ยออกมาอัดเซซาโรซะก่อน ก่อนที่จิมมี่และโรมันเรนจะทะเลาะกันอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยเซซาโรขึ้นมาอัดเจอูโซครับ ก่อนที่โรมันเรนจะขึ้นมาช่วย แต่ว่าจิมมี่ยังยืนอยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็โรมันเรนเนี่ยโดนอัดไปคนหนึ่ง จิมมี่อูโซจะขึ้นมาช่วยที่หลังนะครับ แต่ว่าโดน superkick กระเด็นตกเวทีไป และจบด้วยเจอูโซเนี่ยโดน Neutralizer ก่อนปิดโชว์ไปนั่นเองนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรก Women Tag Team Champion นะครับ มีแชมป์ใหม่นะครับผมก็คือนาทาเลียแล้วก็ทามิน่าสองสัปดาห์หน้านะครับ จะมีการป้องกันแชมป์ Intercontinental แบบสี่เส้านะครับ ก็มีอพอลโลครูซเซมิเซนบิ๊กอีแล้วก็เควินโอเว่นเหตุการณ์ที่สามนะครับโรมันเรแล้วก็เจอูโซเนี่ยจะมาลุมอัดเซซาโลแต่โดนอัดสวนกลับไปแทน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับ ชิงแชมป์ Women Tag Team Champion นาทาเลีย ทามิน่าเจอกันเชนาเบสเลอร์แล้วก็ไนอาแจ็คนะครับผม นาทาเลียแล้วก็ทามิน่าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้เป็นแชมป์คู่ใหม่นะครับ คู่ที่สองเรเมซิโอเจอดอฟซิกเลอร์นะครับเรเมซิโอสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามชินสเกะนากามูระแล้วก็คิงคอร์บินนะครับคิงคอร์บินสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่จิมมี่อูโซเจอเซซาโรครับเซซาโรสามารถเอาชนะไปได้ วันนี้ใน SmackDown นะครับ แมตช์ก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรมาก เพราะว่าทุกอย่างกำลังจะถึงไคลแม็กซ์ใน WrestleMania Backlash นะครับ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ หรือก็คือเช้าวันจันทร์บ้านเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถตามดูได้ใน WWE Network นะฮะ ซึ่งผมก็จะพยายามตื่นมาดูให้ทันเหมือนกัน <laughs> ในเรื่องของ SmackDown ก็เข้มข้นดีนะครับ ไม่แน่เจอูโซเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญว่าโรมันเรนเนี่ยจะรักษาแชมป์ได้หรือว่าจะเสียแชมป์ให้เซซาโรนะครับ ไม่แน่จิมมี่อูโซอาจจะขึ้นมาหักหลังแล้วเซซาโรได้แชมป์ก็เป็นได้ หรือว่าจิมมี่อูโซจะเข้ากับท่านหัวหน้าเผ่านะครับ แล้วก็ช่วยให้ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ส่วนในแมตช์อื่นๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าจะมีใครเสียแชมป์บ้างในวันอาทิตย์นี้ หรือว่าทุกคนจะป้องกันได้หมด ก็ต้องมาดูแล้วก็เชียร์นักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบกันนะครับ สุดท้ายนี้ใครดูมาถึงนี่นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าใครมีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วก็กรุณาคอมเมนต์อย่างให้เกียรติกันนะครับ อยากให้ชุมชนของมวยปล้ำเป็นชุมชนที่ดีแล้วกันนะฮะยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ